สามจากสี่แกรนด์สแลมในปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้เขากลายเป็นนัก tennis ที่คว้าแชมป์แกรนด์สแลมประเภทชายเดี่ยวมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เทียบเท่ากับมาร์กาเร็ต คอร์ต นัก tennis หญิงระดับตำนานเจ้าของแกรนด์สแลม ยี่สิบสี่ สมัย และโอลิมปิกเกมที่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ เขาหมายมั่นปั้นมือที่จะคว้าเหรียญทองโอลิมปิก หรือที่เรียกว่าโกลเด้นสแลม หลังจากที่เคยพยายามมาแล้วจากการแข่งขันโอลิมปิกทั้ง สี่ ครั้งที่ผ่านมา เขาไม่เคยแม้แต่จะเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศเลยสักครั้ง หากโอลิมปิกที่ปารีสครั้งนี้เขาทำได้สำเร็จ เขาจะกลายเป็นนัก tennis ประเภทเดี่ยวคนที่ ห้า ในหน้าประวัติศาสตร์ต่อจากสเตฟฟี กราฟ อังเดร อากาซี เซเรนา วิลเลียม และราฟาเอล นาดาล ที่เคยคว้าแชมป์โกลเด้นสแลมมาครองได้สำเร็จ และเรื่องราวที่ The Story จะเล่าต่อจากนี้ คือเรื่องราวของชายที่ชื่อว่าโนวัคความยอดเยี่ยมของโนวัค โยโควิชหรือโนเล่กำลังทะยานสู่จุดสูงสุดบนเส้นทางอาชีพนัก tennis ของเขาในวัย สามสิบเจ็ด ปี หลังจากประสบความสำเร็จอย่างงดงามด้วยการคว้า สาม จาก สี่ แกรนด์สแลมมาครองได้ในปีปฏิทิน โดยเริ่มจากแชมป์แกรนด์สแลมแรกของปีอย่างออสเตรเลียนโอเพนจากการเอาชนะสเตฟานอส ซิซิปาไป สาม เซตรวด ทำให้โนวัคคว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่ สิบ และเป็นแชมป์แกรนด์สแลมรายการที่ ยี่สิบสอง ในอาชีพ ซึ่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์เทียบเท่ากับราฟาเอล นาดาลณเวลานั้น ตามด้วยเฟรนช์โอเพนแกรนด์สแลมที่ สอง ของปี และเป็นรายการเดียวที่แข่งบนคอร์ตดิน ซึ่งทำให้ลูกเดินทางช้ากว่าคอร์ตแบบอื่นๆ และมีการกระดอนที่สูงขึ้นเมื่อตกกระทบพื้น ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะหวดลูกวินเนอร์ เพราะผู้เล่นฝั่งตรงข้ามจะมีเวลาในการตั้งรับมากกว่าเดิม ด้วยเหตุนี้ทำให้รายการเฟรนช์โอเพนมักเป็นรายการที่คอยขัดขวางนัก tennis หลายๆคน ที่หวังจะเก็บแชมป์รายการแกรนด์สแลมให้ครบทั้ง สี่ รายการในปีปฏิทิน สำหรับการแข่งขันเฟรนช์โอเพนหรือชื่ออย่างเป็นทางการว่าโรลังการอส โนวัคสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยการเอาชนะคาร์ลอส อัลคาราส มือวางอันดับหนึ่งของโลกวัย ยี่สิบ ปีณเวลานั้น ตามด้วยการเอาชนะแคสเปอร์รุดสามเซตรวดในรอบชิงชนะเลิศ คว้าแชมป์แกรนด์สแลมที่ ยี่สิบสาม ในอาชีพของเขาไปครองได้สำเร็จ ขณะที่แชมป์เก่าและแชมป์เฟรนช์โอเพน สิบสี่ สมัย รวมไปถึงเจ้าของแชมป์แกรนด์สแลม ยี่สิบสอง สมัยอย่างราฟาเอล นาดาล พลาดการลงแข่งขันในปีนี้เนื่องจากอาการบาดเจ็บ ส่งผลให้โนเล่กลายเป็นนัก tennis ชายเดี่ยวที่คว้าแชมป์แกรนด์สแลมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ผ่านมาถึงครึ่งทางของปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้โนวัค โยโควิชคว้าแชมป์แกรนด์สแลมไปแล้ว สอง รายการ นั่นเท่ากับว่าเขาต้องการอีก สอง แกรนด์สแลมที่เหลือของปี อย่างวิมเบิลดันและ ยู เอส Open ก็จะกลายเป็นนัก tennis คนที่ สอง ในประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้าแชมป์ สี่ แกรนด์สแลมได้ในปีปฏิทิน โดยการพิชิต สี่ แกรนด์สแลมในปีเดียวนั้น ในอดีตมีเพียงร็อด เรเวอร์ ตำนานนัก tennis ชาวออสเตรเลีย นัก tennis ชายเดี่ยวเพียงคนเดียวที่ทำสถิตินี้สำเร็จในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ส่วนโนวัคนั้นทำได้ใกล้เคียงที่สุดคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เขาได้แชมป์ออสเตรเลียนโอเพน เฟรนช์โอเพน และวิมเบิลดันมาครองได้หมดแล้ว แต่กลับไปพลาดท่าต่อดานิเอล เมดเวเดฟ ในรอบชิงชนะเลิศ ยู เอส Open อย่างน่าเสียดาย วิมเบิลดันแกรนด์สแลมที่ สาม ของปี เป็นการแข่งขัน tennis ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และเป็นการแข่งขันแกรนด์สแลมรายการเดียวที่แข่งบนคอร์ตหญ้า หากย้อนกลับไปในวัยเด็ก ตอนที่โนวัคอายุเพียง เจ็ด ขวบ เขาสร้างถ้วยรางวัลวิมเบิลดันจากเศษผ้า และจินตนาการว่าเขาคว้าแชมป์ไปครอง และเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลก หลังจากนั้นอีก สิบเจ็ด ปีในปี สอ องพันสิบเอ็ด โนวัคก็ทำตามความฝัน โดยการคว้าแชมป์แกรนด์สแลม สาม รายการ และหนึ่งในนั้นก็คือแชมป์วิมเบิลดันที่เขาฝันจะครอบครองตั้งแต่เด็กและจากผลงานที่กล่าวมาทำให้โนวัคก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งมือวางอันดับหนึ่งของโลกเป็นครั้งแรกในปีเดียวกัน หลังจากนั้นโนวัคก็คว้าแชมป์วิมเบิลดันได้อีก หก สมัย และทำสถิติชนะในวิมเบิลดัน สามสิบสี่ แมตช์รวดตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ก่อนจะจบลงด้วยการแพ้ให้กับคาร์ลอส อัลคาราส สามต่อสอง เซต พลาดการคว้าแชมป์วิมเบิลดัน ห้า สมัยติดต่อกัน หรือแชมป์สมัยที่ แปด ในอาชีพ ส่งผลให้การลุ้นทำสถิตินัก tennis ชายเดี่ยวคนที่สองในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์สี่แกรนด์สแลมในปีเดียวเป็นอันต้องสิ้นสุดลง แม้เรื่องราวของปี สองพันยี่สิบสาม ดูเหมือนจะจบลงด้วยการที่โนเล่ไม่สามารถสร้างประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์สี่แกรนด์สแลมในปีเดียวกันได้สำเร็จ แต่พอมาถึงแกรนด์สแลมสุดท้ายของปี โนวัค โยโควิชก็สามารถกลับมาคว้าแชมป์แกรนด์สแลมที่ ยี่สิบสี่ ของตัวเองได้สำเร็จ เทียบเท่ากับนักหวดหญิงระดับตำนานชาวออสเตรเลียอย่างมาร์กาเร็ต คอร์ต ด้วยการเอาชนะดานิเอล เมดเวเดฟ สามเซตรวด ในรอบชิงชนะเลิศ ยู เอส Open สองพันยี่สิบสาม และยังเป็นการล้างตาหลังจากที่เคยแพ้ไปในรอบชิงปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนทำให้โนวัคต้องอดสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์สี่แกรนด์สแลมในปีเดียวกัน ผมต้องปรับปรุงตัวเองตลอดเวลา เพราะทุกคนก็ทำแบบนั้น ยิ่งในฐานะคนวัย สามสิบหก ปีที่ลงแข่งขันกับนัก tennis อายุ ยี่สิบ ปี ผมยิ่งต้องพยายามมากกว่าเดิมโนวัคให้สัมภาษณ์หลังจบเกม และแน่นอนว่าองค์ประกอบสำคัญที่นอกจากความพร้อมด้านทักษะร่างกายแล้ว โนวัค โยโควิช ยังมีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจที่เป็นส่วนผลักดันให้เขาคว้าแชมป์แกรนด์สแลมที่ ยี่สิบสี่ ได้สำเร็จ โคบี้ ไบรอันเป็นเพื่อนสนิทของผม เราพูดคุยกันมากมายเกี่ยวกับแนวความคิดของผู้ชนะหรือ Winner Mentality เมื่อผมต้องดิ้นรนกับอาการบาดเจ็บและพยายามหาทางกลับมาสู่ความเป็นสุดยอดของวงการ เขาเป็นหนึ่งในคนที่ผมพึ่งพามากที่สุดเรียกได้ว่าโนวัคเป็นคนที่มีทัศนคติแน่วแน่ มีจิตวิญญาณของความอุตสาหะไม่ลดละและไม่เปลี่ยนแปลง โดยเรามักจะเห็นเขาทุ่มเทเอาเป็นเอาตายในทุกๆแต้มและทุกๆเกมการแข่งขัน บางครั้งเรามักจะเห็นเขาพลิกสถานการณ์ จากการตามหลัง ศูนย์ต่อสี่สิบ แต้ม กลับมาเอาชนะเกมนั้นๆได้อย่างน่าเหลือเชื่อ นอกจากนี้เขายังเป็นนัก tennis ที่สามารถจัดการกับสิ่งรบกวนรอบข้างได้เป็นอย่างดี เหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำให้เขาสามารถมีสมาธิอยู่กับเกมการแข่งขันได้ อย่างในปี สองพันสิบเก้า ในการแข่งขันวิมเบิลดันรอบชิงชนะเลิศระหว่างเขากับโรเจอร์ เฟเดอเรอร์ ที่มีโอกาสปิดแมตช์คว้าแชมป์หลังได้ถึง สอง แมตช์พอยต์ในเซตที่ ห้า โดยในตอนนั้นคนดูเกือบทั้งสนามต่างตะโกนเชียร์เฟเดอเรอร์และส่งเสียงเพื่อกดดันเขา แต่ทว่าโนวัคกลับสามารถตัดสิ่งรบกวนเหล่านั้นและมีสมาธิจดจ่ออยู่กับการแข่งขัน สุดท้ายแมตช์นั้นจบด้วยการที่เขาเอาชนะโรเจอร์ เฟเดอเรอร์ สามต่อสอง เซต คว้าแชมป์วิมเบิลดันในปีนั้นไปครองได้สำเร็จ ปิดท้ายปี สองพันยี่สิบสาม กับการแข่งขัน เอ ที พี Final ที่ปาราอาปิตอ ในเมืองตูรินประเทศอิตาลี โนวัค โยโควิชยังร้อนแรงต่อเนื่องสามารถเอาชนะยานิก ซินเนอร์ นักหวดรุ่นน้องเจ้าถิ่นไปได้ สอง เซตรวด คว้าแชมป์ เอ ที พี Final ไปครองเป็นสมัยที่ เจ็ด มากที่สุดตลอดกาลแซงหน้าโรเจอร์ เฟเดอเรอร์ ตำนานนักหวดจากสวิตเซอร์แลนด์ที่คว้าแชมป์รายการนี้ไป หก สมัย และโนวัค โยโควิชยังจบฤดูกาล tennis ด้วยการเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลก ถือเป็นการปิดฉากปี สองพันยี่สิบสาม ได้อย่างงดงาม แม้จะพลาดแชมป์วิมเบิลดันไปก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีการถกเถียงในหมู่แฟน tennis ว่าโนวัค โยโควิชเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลหรือยัง ส่วนตัวโนเล่ยังเหลือเพียงแชมป์รายการเดียวที่เขายังไม่เคยได้ครอบครองบนเส้นทางนัก tennis อาชีพ นั่นก็คือการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกหรือโกลเด้นสแลม หากเราย้อนกลับไปดูผลงานของโนเล่ในโอลิมปิกที่ผ่านมาจากการเข้าร่วมการแข่งขัน สี่ ครั้ง โนวัค โยโควิชทำได้ดีที่สุดคือการคว้าเหรียญทองแดง ในการประเดิมการลงแข่งขันโอลิมปิกครั้งแรกในปี สองพันแปด ที่ปักกิ่ง แต่หลังจากนั้นเขาก็แพ้ในรอบชิงอันดับ สาม ที่ลอนดอน ตกรอบแรกในริโอ และหนล่าสุดที่มีการเลื่อนจัดการแข่งขันเพราะการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยภาพจำของแฟน tennis กับการแข่งขันรอบรองชนะเลิศในครั้งนั้นคือ โนวัค โยโควิชระเบิดอารมณ์ฟาดแร็กเก็ตลงบนพื้น เพื่อระบายอารมณ์กับผลงานของตัวเองที่ไม่เป็นดังใจหวัง สุดท้ายเกมนั้นจบลงด้วยการแพ้อเล็กซานเดอร์ สเวเลฟ หนึ่งต่อสอง เซต ทำให้ต้องชิงอันดับ สาม กับปาโบ การเรโย บุสตา โดยในเกมนั้นโนวัค โยโควิชก็ยังคงฟอร์มหลุดต่อเนื่องจนพลาดท่าแพ้ไป หนึ่งต่อสอง เซต ทำให้จบโอลิมปิกครั้งนั้นแบบมือเปล่าเป็นสมัยที่สามติดต่อกัน โอลิมปิกเกมที่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ เขาหมายมั่นปั้นมือที่จะคว้าเหรียญทองโอลิมปิกหรือโกลเด้นสแลมมาครอบครองให้ได้ นอกจากนี้ความท้าทายของโนวัคปีนี้ เขามีโอกาสที่จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่โดยการคว้าสี่แชมป์แกรนด์สแลมในปีเดียวกัน เพื่อที่จะได้กลายเป็นนัก tennis ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล และจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าเขาเหนือกว่าทั้งโรเจอร์ เฟเดอเรอร์และราฟาเอล นาดาลได้ดีที่สุด โดยในอดีตมีเพียงแค่ร็อด เลเวอร์นัก tennis ชายเพียงคนเดียวที่สามารถคว้าสี่แชมป์แกรนด์สแลมได้เท่านั้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ไม่ได้เป็นดั่งใจหวัง แกรนด์สแลมแรกของปีอย่างออสเตรเลียนโอเพ่นและเป็นรายการที่โนวัค โยโควิชคว้าแชมป์ได้มากที่สุด สิบ สมัย แต่โนวัค โยโควิชกลับเริ่มต้นปีด้วยการพลาดท่าแพ้ยานิก ซินเนอร์ หนึ่งต่อสาม เซต ตกรอบรองชนะเลิศ ซึ่งถือเป็นการเปิดปี สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างน่าผิดหวัง ตามด้วยการถอนตัวจากการแข่งขันในรอบ แปด คนสุดท้ายรายการเฟรนช์โอเพ่นจากการบาดเจ็บหมอนรองเข่าขวาด้านใน ทำให้เจ้าตัวต้องรีบเข้าผ่าตัดทันทีในกรุงปารีส อีกทั้งยังทำให้เขาเสียมือวางอันดับหนึ่งของโลกให้กับยานิก ซินเนอร์ด้วยเรื่องราวความผิดหวังของปี สองพันยี่สิบสี่ ยังคงดำเนินต่อไปจนถึงแกรนด์สแลมที่ สาม ของปีอย่างวิมเบิลดัน โนวัคหายจากการบาดเจ็บกลับมาลงแข่งขันได้ทัน และสามารถผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับคาร์ลอส อัลคาราซ แชมป์เก่าวัย ยี่สิบเอ็ด ปี และเจ้าของแชมป์เฟรนช์โอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ การโคจรมาพบกันของทั้งสองคนในรอบชิงวิมเบิลดัน ถือเป็นการรีแมตช์เมื่อปีที่แล้ว และโนเล่คงอยากที่จะล้างตาให้ได้ ซึ่งถ้าเขาทำได้จะกลายเป็นเจ้าของแชมป์ แปด สมัยเทียบเท่ากับโรเจอร์ เฟเดอเรอร์ แต่สุดท้ายกลายเป็นอัลคาราซที่สามารถเอาชนะไปได้ สาม เซตรวด คว้าแชมป์เป็นสมัยที่ สอง ติดต่อกัน นั่นหมายความว่าโนเล่พลาดการคว้าแชมป์แกรนด์สแลม สาม จาก สี่ รายการของปี สองพันยี่สิบสี่ ไปแล้ว หลังจากนั้นอีก ยี่สิบเอ็ด วัน โนวัค โยโควิชสามารถล้างตาคาร์ลอส อัลคาราได้สำเร็จจากการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ tennis ชายเดี่ยวในโอลิมปิกเกมที่กรุงปารีส โดยเกมการแข่งขันในวันนั้นต้องดวลกันถึงช่วงไทม์เบรกทั้ง สอง เซต สุดท้ายกลายเป็นโนวัคที่เก๋าและนิ่งกว่า สามารถเอาชนะไปได้ สอง เซตรวด ถือเป็นการสู้กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีคู่ชิงโอลิมปิกของ สอง นัก tennis แห่งยุค จาก สอง เซตนี้เราเกือบต้องแข่งขันกันถึง สาม ชั่วโมง มันคือการแข่งขันที่น่าเหลือเชื่อมากๆ ตอนที่ผมตีลูกสุดท้าย ผมคิดว่ามันจะเป็นชัยชนะในแมตช์นี้ และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แต่โดยรวมทั้งหมด ผมทำเพื่อประเทศชาติของผม มันคือความภาคภูมิใจที่ได้เล่นให้เซอร์เบีย โนเล่เปิดใจหลังคว้าแชมป์ tennis โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ได้สำเร็จ สิ้นสุด สิบหก ปีที่รอคอยกับโกลเด้นสแลมแรกของนัก tennis ชายเดี่ยวที่มีชื่อว่าโนวัค โยโควิช และคงไม่มีอะไรต้องสงสัยเลยว่าเขาคนนี้คือ GOAT Greatest of All Time นัก tennis ที่ดีที่สุดตลอดกาลคนหนึ่งของโลก สุดท้ายฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ The Story และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ขอบคุณครับ